สถ วัดเนินสว่างวนาราม บ้านเนินสบะบ้านเนินสว่างตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกบ้านเกิดเมืองนอนบ่าวนนท์น้องชายบวชบ่ได้ไปดอกบ่าวนนท์ส่งเงินค่าบวชไปแล้ว นะครับบ่าวนนท์สิเฮ็ดโรงทานนะเอาบุญใหญ่บวชน้องชายพร้อมเฮ็ดโรงทานพร้อมฉลองอุโบสถนำเพิ่นพร้อมประมาณกลางเดือนจังจกเงินเฮ็ดบุญนำบ่าวนนท์เด้อ สวัสดีแม่หมูมั่นคงครับสวัสดีบานนท์ค้นเสียงหวานแม่จันแดงเดชสิริแม่ทองจันแม่ยันวงดีอยุธยาแม่มืออื่นมาแม่กันซาลอนมืออื่นมาตุ่มมาโฮมบานนท์เด้อมาส่งลูกหลานเมื่ออีสานแล้วไปเอาลมหนาวแล้วบานนท์ยังภาวนาเลยเออสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณพ่อคุณแม่ จังใดก็ได้อย่าให้ข่อยได้ไข้คันข่อยได้ไข้แล้วมันสิโทรมไปหน้ามันสิบ่มีแฮงอ่อนล้า ค่ากิน เอ็ม ร้อยห้าสิบก็ดีเดาบ่ได้คือเก่าถ้าเป็นไข้บ่นนบ่อยากเป็นไข้แม่แม่อยู่กรุงเทพนี่อากาศมันร้อนตอนตอนมื้อเช้าร้อนกลางคืนมันก็เย็นแต่อีสานบ้านเฮานี่คือหนาวนะพี่แป๊กพี่แป๊ก อ่าบ้านแฟนบอยยโสธร เศรษฐีบ้านตาดทอง เจใหญ่บ้านตาดทองเพิ่นว่าหนาวแล้วยโสธรเพิ่นว่า นะอีสานบ้านเฮาหนาวอีหลีเมืองเลยที่นาแห้ว ก็อยู่ที่ อันนี้หน้าสดหรือเปล่า พี่น้องอันนี้หน้าสดของทีมงานบอสแคร์ บ่นนบ่อยากเป็นไข้ ถ้าเป็นไข้แล้วร่างกายมันโทรมแม่ อีหลีข่อยภาวนาไหว้พระนบแต่งพระเขายามมื้อแลงนี่ข่อยนบหาคุณศีลคุณธรรมซุมื้อเลยบ่อยากเป็นไข้บ่อยากเจ็บบ่อยากไข้บ่อยากป่วยคือเพิ่น ก็พยายามดูแลรักษาตัวเองที่สุดเลย นะครับแต่ด้วยความที่ มันบ่มีเวลามันบ่มีเวลาพักผ่อน นะครับก็สิ มื้อร้อนมื้อหนาวนี่ ก็สิอยู่กันจั่งซี้นะโอ้ยบอกเลขข้อยได้เด้อรางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
แม่ครัวแม่ครัว
แม่กลัว แม่กลัวใจเกินร้อย
แม่ครัวหนองบัวลำพู
เกินร้อย น้องบัวลำพูจ้าสู้ๆ นกกระซ่านะสิ
กะซ่า
กระซ่า
ฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกผู้ใดบ่มาเสียใจหลายหลายซอแอนเพิ่นลองไว้พี่น้องที่เอารถมาส่วนตัวเจ้าของให้จอดหลังวัดเด้อพร้อมนี่หม่องรถบัสบ่นนนี่เด้อผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็บอกต่อๆกัน นะครับลานจอดรถหลังหลังวัดนะครับจะอยู่หลังเวทีเลย นะครับนี่เลี้ยวเข้ามาหม่องนี้เด้อแม่ สวัสดีแม่วราพรหานไกลครับแม่น้อยครับแม่อัญชรานุชวิไลแม่ประกอบแม่ทิติยาแม่ดาวันแม่แม่ขัน แม่ขันทรเทพเวียงเหล็กแม่บุญหนาเวียงเหล็กนี่คล้ายๆทั้งเหนือเนาะแม่แม่นบอสวัสดีแม่บุญหนาจันพันธ์ครับ คอมเมนต์บ่ขึ้นนี่อย่าว่าบ่นนเลยอย่าอย่าอันหายข่อยเด้อแม่เพราะว่าแม่ต้องต้องกดสติกเกอร์หรือรูปหัวใจอีหยังก็ก่อนก็ได้นะครับส่งมาในไลฟ์สดมันยังเปิดกันมองเห็น นะครับนี่บ่ครัวก็โอ้ยนี่แม่ครัวก็สิอยู่กันจังซี่ล่ะ วันนี้หลังเวทีสิแคบแน่สิจกตากันเสเล่งเสงแน่เอามื้อแลงมาตุ่มโฮมลูกหลานมากินข้าวนำกันสวัสดีอ่าแม่นงเยาชินกรแม่สุพรหินบุตรดี นามสกุลหินบุตรดีนี่บ่นนคุ้นๆอยู่เด้ เป็นคนเมืองเลยผลบ่เนาะสวัสดีแม่กิฟนวนครมื้ออื่นเจอกันเด้อแม่ มื้ออื่นมาส่งลูกหลานเมื่ออีสานบ้านเฮาไปเอาลมหนาวทั้งพุ่นแล้วบัดนี้ สั่นงักงักงักแท้
ถ้าไปอีสานกันหนาวกัน
เอออีสานหนาวหลายสวัสดีแม่โสภาม่วงรอด แม่จันทร พันธ์ ต่อพรมแม่น้อยอรภัยสุขสัง
มันเป็น ใช่มีน้ำ มีน้ำใส่น้ำ
ผมบุญล้นอยู่อำเภอพ้นขอนแก่นอุณหภูมิตอนเช้าสิบเก้าองศาโอ้ยปาดหำบ่หดเบิดบ่พอ
ทำทำมันนอกเลย
หำหดเบิดไปอีสานนี่ข่อยสิเซ็นน้ำ อ่ะบ้านบ้านไผ่เมืองพ้นเจอกันวันที่ห้าเด้อพ่อไอ้ซ้ายผู้บ่าว ถ้าเว้าผิดขอโทษหลายๆวันที่ห้าอยู่ที่งานงิ้วเมืองพล
มันแม่น
แต่มือมือวันที่สี่นี่มาเบิงอยู่ทั้งพี่ก่อนอัน แม่มันบ่แม่นกระปุกมันเด้นี่เอามาเปลี่ยนไหม
อันนี้มันบ่แม่นน่ะเฮาล้างได้
เออแม่น
บ่
นี่อันนี้ของแท้
เอออันยังต้องแม่นอัน
เอออันนี้นี่มาเปลี่ยนนี่นี่
ใส่
เออนี่ล่ะ
คู่กันกับอันนี้
เออมาเปลี่ยนเสร็จออกอันนั้นเออ
คู่กันกับอันนี้
ซับกันอยู่หั่นล่ะ
ซับกันอยู่นี่นี่เขาก็นึ่งฮ้อนๆมากินข้าวบ่นุ่นออม คอนไว้มาตักกินไปแม่
ยังยังน้ำมันไปก้น
ยกมาโลดนี่ยกมาตั้งในโต๊ะนี่โลดแม่ มาหยิบนี่ออก เออไปตั้งไว้หั่นโลดขับไผอยากให้เพิ่นตักกิน มื้อนี้เงินคอนวอยออกเงินทีมงานออกแม่ บ่บ่ได้ยากกับเขาวเพิ่นเพิ่นมีอัน
ที่
สวัสดีบ่าวนนท์เขาเอิ้นวัดจุกกระเชอบ่าวนนท์โอ้วัดจุกกระเชอบ่าวนนท์ไหว้ขอขอพรเจ้าที่หลวงพ่อนั่นด้วยครับแม่เคยอยู่ที่นั่นแล้วถูกเลขสามตัวศักดิ์สิทธิ์หลายเพิ่นว่า
เออไม่ใช่เกี่ยว
บ่าวนนท์สิไปขอพรเพิ่นขอบ่ให้ข่อยไข้ข่อยหนาวบ่ให้ข่อยเจ็บข่อยป่วย